ไปฟังมาว่าการดูแลตัวเองนะคะ อย่างหนึ่งในตอนเช้าก็คือตื่นขึ้นมาปุ๊บ ให้ดื่มน้ำหนึ่งแก้วในตอนเช้า หลังจากนั้นก็ค่อยลุกขึ้นไป ทำกิจวัตรประจำวัน ธัญญาจะใช้วิธี ตอนนี้เริ่มทำนะ หายใจแบบสี่ เจ็ด แปด ก็คือ สูดลมหายใจเข้าสี่วินาที กั้นไว้เจ็ด แล้วก็ปล่อยออกทางปากแปด ตอนกั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องเจ็ดนะคะ อาจจะสอง สามแล้วแต่นะคะ ไม่จำเป็นแต่ละคนไม่เหมือนกัน ก็ประมาณนี้ หายใจเข้านะคะ ประมาณนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ อาบน้ำเย็น แต่การที่อยู่ในเมืองไทย เอ้ย อยู่อเมริกาเนี่ย อาบน้ำเย็นอาจจะเป็นเรื่องที่ยาก เพราะว่าเย็นมากเหมือนน้ำในตู้เย็นบางครั้ง ก็ ธัญญาคิดว่าอาบน้ำแค่ว่าไม่ให้มันร้อนน่ะ คืออาบน้ำในอุณหภูมิ พยายามปรับให้มันเป็นอุณหภูมิปกตินะคะ แล้วก็อาบน้ำอุณหภูมินั้น แต่ถ้าอยู่เมืองไทยอ่ะ ตอนธัญญาไปเมืองไทยอากาศร้อนใช่ไหมคะ ธัญญาก็ไม่ได้อาบน้ำอุ่นนะ ธัญญาอาบน้ำเย็นเลย น้ำเย็นจากจากจากฝักบัว ธัญญาอาบน้ำนั้นเลย แล้วก็ ออกกำลังกาย เดิน นะคะ เขาบอกว่าเดินออกกำลังกายประมาณวันละ อันนี้สำหรับผู้สูงอายุนะ ยี่สิบ นาที เดินเร็วนะคะ เดินไม่จำเป็นต้องวิ่ง ก็นั่นแหละค่ะ ออกกำลังกาย ซึ่งธัญญาก็ออกเป็นประจำอยู่แล้ว แต่ธัญญาก็มีเพิ่มก็คือการ ยกเวท ยกดัมเบล ก็จะใช้เวลาอยู่ยิมประมาณสักหนึ่งชั่วโมง หรือไม่ก็ครึ่งชั่วโมงนะคะ อย่างน้อย แล้วก็นอนให้เป็นเวลา นอนหัวค่ำตื่นเช้า ธัญญาว่าช่วงเวลาที่สวยเนี่ย ถ้าทำได้นี่คือประมาณไม่เกินสี่ทุ่ม แล้วก็ตื่นประมาณหกโมงเช้า นอนให้ได้แปดชั่วโมงนะคะ แล้วจะทำให้คุณผู้ชมสุขภาพดีขึ้นค่ะ ขออะไร
บาลู
ภาษาไทย
โคโค่
ขอ
ขอ
นม
คงลง
ขอนม
ขนม
ครับ
ขนมครับ
แล้วก็ขอบคุณครับด้วย
โคโค่ครับ
ไหว้ด้วย ไหว้ สวยๆ นี่ ไหว้ สวัสดีครับ
ดูครับ
สวยครับ ขอบคุณครับ
โคโค่ครับ
<laughs> ชื่นใจครับ ชื่นใจมาก
Don't cry,
เออชื่นใจครับ ไปไหนครับ
เป็นไงคะ
ไปไหนอะจะไปไหนอะไปบ้านยายครับ
ยาย oven. Number eleven.
Number eleven
The little ducks.
ฮะ
The little ducks. The little ducks.
พูดชัดๆสิครับ เป็ดห้าร้อยตัว เป็ดห้าร้อยตัว Went out one day over the hill and far away Mother duck said
Uh-oh. Uh-oh.
โอเค ไปไหนดีเนี่ย ร้องด้วยนะ
Five hundred ducks went out one day.
Over the hill and far away Mother duck said
Quack, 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 quack. But only four hundred ducks, two hundred, three hundred.
ได้เวลานอนของอพอลโลนะคะ แต่ว่าเขานอนหลับไปแป๊บเดียวไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง ประมาณ สี่สิบห้า นาที เขาก็ตื่นขึ้นมา ธัญญาก็เลยบอกว่าให้เขาหลับตาให้นอนต่อ ก็แอบเอากล้องตั้งเอาไว้นะคะ เขาก็พยายามที่จะหลับตา ส่วนตัวธัญญาเนี่ยก็ไปแอบอยู่ ไม่ให้เขาเห็นนะคะ ว่าเราอยู่ในห้องนะคะ แล้วก็ดูพฤติกรรมของเขาว่าเขาจะทำยังไงนะคะ ปากธัญญาก็บอกว่าอย่าลืมตานะ แต่เขาก็แอบลืมตานะคะคุณผู้ชม ยายบอกห้ามลืมตาไง ลืมตาอยู่หรือเปล่าลูก หลับตา
หลับตา
เออหลับ
หลับ
หลับก่อนลูก
อากำนุ
ใช่ หลับตาเดี๋ยวนี้เลยหลับ
คา
เป็นเวลานอนหลับตาไว้ โอเค หลับตาไว้นะลูกนะ นับหนึ่งสองสามสี่ห้าไปเรื่อยๆ ถึงหนึ่งร้อยนะ one two นับแกะไป
One two three.
นับ four five six seven นับไปลูก eight nine ten หลับตา แล้วนับไป นิ่งๆด้วยนอนนิ่งๆอย่าขยับลูก นิ่งๆเออนิ่งไว้ หลับนะเวลานอนนะลูกนะยายเห็นนะน่ะนิ่งหลับนิ่ง freeze นิ่ง don't move ทำสมาธินอนเร็วพุทโธ
พุทโธ
เออพุทแล้วก็โธท่องไปเรื่อยๆพุท
พุท
โธ
พุทโธ
พุท
พุท
โธ
พุทโธ
หลับตาด้วยครับหลับตาแล้วบอกพุทโธจะได้นอนไงลูกพร้อมยังหนึ่งสองสามพุทโธ
พุทโธ
ตาไม่หลับอ่ะอ้าวผิดกฎ
<laughs>
Five.
Eleven.
Eleven, yeah, look, you're gonna get big one. Oh, we got a big one.
One.
Here comes the other one.
Twelve. Twelve.
Twelve, I know. So many.
How many blue jay?
Thirteen.
Thirteen, look how many. They're all over.
Fourteen.
Yeah.
Look.
Fifteen.
Up here they come. Now they're not afraid anymore, see?
Fifteen.
เออ
Number.
โอ้โห
Yeah, they're not afraid. That's it. Get the peanuts. Come on, you can all come. It's it's okay. It's safe.
อืม Come on, Blue Jay.
Come to the table. Finches.
You like Blue Jay?
Oh, oh.
Yeah, he's a big one. He he must be a boy. He's a big one.
Six of them?
Sixteen.
He's big.
Sixteen.
Sixteen.
sixteen. Oh my gosh. Oh, sixteen. That's so many.
Seventeen.
seventeen.
Seventeen already?
Wow.
นับไปเรื่อย
Eighteen.
Oh,
eighteen.
<laughs> the same bird.
Nineteen.
Uh-oh.
Wow.
Here they come.
Nineteen.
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 Twenty.
twenty.
Twenty. Oh my God.
Yeah.
They fight at some <laughs> some bird.
Yeah, some of them fight over the, yeah.
Oh, little one.
Oh, oh, oh.
Like the little birds, the little finches.
Little bird, little finches.
See?
Then,
Those are the finches on the other feeder.
มา แล้วมาแล้ว Brandon look. The fish.
That's okay.
Papa, it's okay.
It's okay, I know.
Woman.
Brandon, you smell.
Wow, it's a woman.
Yeah, that's right.
Brandon, be careful.
It's amazing how he does that. He knows how to do that. He's very smart.
Have to chew, have to chew, chew.
He's gonna chew. He'll chew. Can't sit. Yeah, your hand's all dirty. You can't touch.
มีคนอยากกิน โหนอร่อย โอ้โห โชว์
Mm.
Beef to eat beef, little bit beef.
A beef.
Mm-hmm.
Yeah.
Mm. Ooh, say yai, delicious.
อร่อยไหม
อร่อยมาก
จริงๆ I think for sauce from Trader Joe is good.
One.
จะพูดเดี๋ยวยายเอาน้ำให้
Mm-hmm. Jaguar.
Where is the cup? Very good, huh?
Mm-hmm.
Better than restaurant. Yeah.
Mm.
Cheaper. You know, much cheaper.
Yeah.
Water.
Mm-hmm. You want ice too?
Water.
No.
No.
Mm-mm.
Get up up.
Yeah, they're so funny.
So funny.
I know, you're so funny.
อร่อยไหมครับโอ้สวบซาบสวบซาบ
No.
เอ้ยไม่เป็นไร เอาอันใหม่ลูก หล่นแล้วช่างมัน Enjoy อร่อยไหมลูก
Mm-hmm.
อร่อยไหม <laughs> He said ยาย
Take over.
เจ้ากลัว
Jaguar.
เจมส์สวบซาบ
Mm. Mm, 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 mm.
เมื่อยาชาชาเรียบร้อยแล้วธัญญาก็เริ่มต้นทำงานให้ลูกค้านะคะ คุณผู้ชมรู้ไหมว่าการทำงานเป็นช่างสักเนี่ยจะต้องอยู่ในท่านี้นานๆ แล้วก็แต่ละแต่ละเคสเนี่ยยากง่ายไม่เหมือนกัน มีอยู่ครั้งหนึ่งธัญญาเจอลูกค้ายากสองคนนะคะ ติดกันเลย แล้วก็สิ้นวันนั้นน่ะหลังจากหมดวันที่ธัญญาทำงานเนี่ยธัญญาสองคนรวมกันแปดชั่วโมงนะคะ ธัญญาคอเคล็ดเลยคุณผู้ชมเชื่อไหมถึงแม้ว่างานนี้จะเป็นงานที่เรารักนะคะ แต่ถ้าเราหักโหมจนเกินไปเนี่ย มันก็ทำให้สุขภาพเราแย่ลง เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากนี้เวลาธัญญาเจองานยาก ธัญญาจะรับแค่วันละหนึ่งคนเท่านั้นค่ะ เพื่อเซฟสุขภาพตัวเองค่ะ โอเค เสร็จงานแล้ว เดี๋ยวก็จะกลับบ้านแล้วค่ะ ห้าโมงเย็น ไม่มีใครอยู่เลย อยู่คนเดียว โดดเดี่ยวเดียวดายเข้าไปกันหมดแล้ว วันนี้ทำงานให้ลูกค้าก็ถือว่าเป็นงานหินมากๆ ลูกค้าไปสักคิ้วมาแล้วก็มันเป็นปริงอะค่ะ แล้วก็มันเขียว มันเบี้ยว มันสารพัดอะนะคะ ธัญญาก็ทำให้เขา ก็ต้องทำกันหลายรอบอะประมาณสองครั้ง เดี๋ยวดูรอบหน้า ว่าจะเป็นยังไง วันนี้รอบนี้ก็หมดไปประมาณบ่ายโมง ตอนนี้สามสี่ สองสามสี่ สามชั่วโมงครึ่ง แค่แก้สีเก่าขึ้นมาให้มันเป็นสีน้ำตาลหรือสีเนื้อ โอเค อุ้ยพับไม่เหมือนกัน พับให้มันเรียบร้อยหน่อยนะจ๊ะ วันนี้ก็ทำงานที่นี่ พรุ่งนี้วันเสาร์ก็ต้องไปร้านนวดหน้าทีน่าเคนะคะโอเค อ่ะ พับให้เรียบร้อย เรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่าง ปิดไฟโอเค ทุกอย่างเรียบร้อยดีพร้อมกลับบ้าน โอเค กลับบ้านค่ะคุณผู้ชม หมดไปอีกหนึ่งวันนะคะ คุณผู้ชมขาก็กลับบ้านดูรถหน้าร้านเดี๋ยวให้ดู รอทำอะไรจอดอยู่นานมากแล้วเนี่ยหุ่นยนต์ โอเค ประตูล็อกเรียบร้อยโอ้โหกลับบ้านคุณผู้ชม จะไปจริงๆเมื่อเช้านี้นะคะ ตั้งใจจะไปส่งครีมที่ไทยทาวน์ส่งผมหัวกระเซิงไปหมด เมื่อเช้านี้นะคะ ตั้งใจจะไปส่งครีมที่ไทยทาวน์ แต่ว่าอืมแต่ว่าไม่ทันรถติดมาก ลูกค้านัดมาบ่ายโมงก็เลย ไปไม่ทัน เพราะว่าครีมเนี่ยธัญญาจะส่งไปทีละไม่เยอะนะ ส่งทางเครื่องบิน สมมุติว่าไปวันนี้สองสามวันนี้ก็ไม่เกินห้าวันก็ถึงเมืองไทยแล้ว ขั้นตอนพิธีกรพิธีการทุกอย่างนะคะ กลับบ้านก่อน โอ้ยเหนื่อย กลับบ้าน กลับบ้านไปทำกับข้าวกิน วันนี้จะทำอะไรดีเนาะจะพยายามเคลียร์ของที่อยู่ในตู้เย็นให้หมด ไม่ได้ดูทำกับข้าวนานแล้วดูธัญญาทำกับข้าวดีไหมคะวันนี้ จะบอกว่าที่ร้านนี้นะน่าแบบย่านนี้นะคุณผู้ชมที่อเมริกาเนี่ย น่ากลัวนะ เพราะว่าทำไมรู้ไหม คนแบบบ้าๆเยอะอะร้านนี่จะต้องล็อกหน้าล็อกหลังตลอดเวลาเลยนะคะและที่อยู่ในร้านเนี่ย เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยร้านหน้าร้านเนี่ยนะคะ เปิดกันตามสบายคนเดินเข้าเดินออก แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยล็อกตลอด ถึงแม้ร้านจะเปิดก็ต้องล็อก ลูกค้าก็ส่วนมากจะต้องเป็น appointment จะไม่ค่อยมีลูกค้า walk in คือน้อยไม่มีเลยอะลูกค้าจะนัดหมด เพราะว่าหนึ่งก็คือ ตอนเนี้ยมันอันตรายใช่ไหมคะในในอเมริกาคนบ้าๆเยอะ เมื่อกี้ตอนธัญญาจะปิดร้านนะธัญญาเดินไปเปิดไฟแป๊ะมีคนแบบคนผิวสีเนาะเป็นวัยรุ่นก็หยุดแล้วก็มองเข้าไปเงี้ยเหมือนแบบเหมือน homeless นะแต่ว่าเขาก็หยุดแล้วก็มองเข้ามาเป็นคนผิวสีเนาะก็ดูน่ากลัวนะ ยืนจ้องเข้ามาอย่างเงี้ยธัญญาก็มองกลับไปแต่ว่าประตูล็อกนะ ก็ดูซิว่าเขาจะเขายืนดูอยู่นาน แต่ธัญญาก็รู้ว่าในร้านเนี่ยทั้งล็อกหน้าล็อกหลัง แต่ตอนเดินออกมาทางด้านหลังเนี่ย ก็ต้องคอยมอง ถึงแม้ว่าจะอยู่ติดถนนใหญ่นะคุณผู้ชม ถ้าร้านไม่ล็อกเนี่ย ถ้าเขาเดินเปิดเข้ามาทำอะไรเราอย่างเงี้ยมันถึงตัวเลยไง ก็เลยจะต้องเป็นอะไรที่แบบทำงานทำการอะไรนี่จะต้องระวัง โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าอยู่คนเดียวเนี่ยต้องระวังอย่างมากเลย น่ากลัวคุณผู้ชม ร้านอยู่ริมถนนก็จริงคิดดูสิ กลับบ้านดีกว่าว่าละ กลับบ้านก็เปิด YouTube นะคะ ดูฟังข่าวไปด้วย เออ ทำสปาเกตตี้
This is a really good warning and a really well done study.
It's done?
Yeah, it's done, baby.
You already eat?
Not yet, no.
โอเค ถึงบ้านแล้วก็ทำกับข้าว วันนี้ทำพาสต้าแบบง่ายๆ เมื่อวานนี้นะคะอพอลโลก็ทานสปาเกตตี้ไปแล้วกับเจมส์นะคะก็ธัญญาก็ทานไปแล้วอะมันยังมีวัตถุดิบเหลืออยู่ธัญญาก็เลยมาทำต่อวันนี้นะคะต้นทุนสปาเกตตี้กระทะนี้นะให้คุณผู้ชมลองเดาซิว่าเท่าไหร่แต่ธัญญาคิดให้ดูก็คือซอสอันนี้นะคะจาก Trader Joe's นะคะอร่อยมากเลยเป็นซอสสปาเกตตี้เหรียญเก้าสิบเก้าเซนต์นะคะแล้วก็เนื้อเนื้อสับนี่ประมาณสักสี่เหรียญก็ตีไปหกเหรียญแล้วนะคะมะเขือเทศถุงหนึ่งสองเก้าเก้าแต่ใช้ไม่ถึงถุง ก็เป็นอ่าหกเหรียญตีไปเจ็ดเหรียญแปดเหรียญนะคะแล้วก็เส้นสปาเกตตี้เก้าสิบเก้าเซนต์เก้าเหรียญแล้วก็พวกเครื่องปรุงนิดๆหน่อยๆอย่างนี้ตีไปอีกเหรียญหนึ่งเป็นสิบเหรียญคุณผู้ชมค่ะ กระทะนี้นะคะสิบเหรียญเท่านั้นทานได้ โอ้โหจานเบ้อเริ่มมาค่ะธัญญาเดี๋ยวดูเวลาที่ธัญญาทำเสร็จแล้วกันว่าเยอะขนาดไหนนะคะทานได้หลายหลายมื้อเลยค่ะคุณผู้ชมหลายจานเลยค่ะสามคนน่าจะได้ผู้ใหญ่สามคนน่าจะกำลังพอดีนะคะ ว้าว เดี๋ยวมาดูว่าเจมส์เขาทำอะไรเจมส์ วันนี้เราทำแบบอาหารแบบรวดเร็ว เรียบร้อยสปาเกตตี้ ปีกไก่ ปีกไก่ สไตล์เกาหลีเนาะซื้อมาจาก Costco ถุงละประมาณเกือบยี่สิบอะค่ะ แล้วก็ราดน้ำ อันนี้เป็นใบเบซิล เอามาจากบ้าน เค เจ เขาปลูก ใส่พริกไทยหน่อย พริกไทยสไตล์ไทยนี่แหละ บางคนก็จะใส่ชีสลงไปธัญญาไม่ใส่นะคะ
Charming character. The European Union
อาจจะใส่พริกป่น
twenty twelve for doing what?
อุ๊ย
For being the European Union.
พริกป่นลงไปหน่อย
Essentially gave itself an award. I could go on as far as that
ไม่ผิด
well. There's all kinds of scoundrels that have gotten things.
กินให้จุกๆไปเลยก็คือเอาไก่ของเจมใส่ไปด้วย นี่
That is going to be a whole
แซ่บ บอกได้คำเดียว นอนใกล้ๆหน่อย But nothing for you boy. หอมมันหอมมากมันหอมมาก นี่ นั่งนั่งทานข้าวท่ามกลางแสงไฟคุณผู้ชม บรรยากาศดีกว่าที่ร้านนะ บรรยากาศแบบ <coughs> Sorry จากัว อร่อยจริงอะ อร่อยจริงอร่อยจัง ทำอาหารอิตาเลียนได้ก็ไม่อยากไปทานร้านอิตาเลียนแล้ว โต๊ะอันนี้คุณผู้ชมอาจจะเห็นว่ามันเป็นสีแดงผสมสีเทาๆกระดำกระด่าง เป็นเพราะว่าธัญญาเป็นคนเพ้นเองแล้วก็หลายปีแล้ว ธัญญา มันสีมันลอก เพราะว่าโต๊ะเนี้ยอันเดิมมันสีแดง มันก็เลยเป็นแดงๆเทาๆอืม ให้ดูเป็นรูปอะไร เป็นรูปกวางธัญญาเป็นคนเพ้นนะคะ เดี๋ยวถ้ามีเวลาธัญญาก็จะทำให้มันดู สวยขึ้น แจ็คกี้อยู่โอเค เวลาธัญญาทำงานอ่ะ ธัญญาทานข้าวไปให้เสร็จเลยก่อนทำงาน แล้วก็ระหว่างทำงานธัญญาจะไม่ทานอะไรเลย น้ำหรือไม่ก็กาแฟ หรือไม่ก็เป็นพวกแบบน้ำผลไม้น้ำปั่นอะไรเงี้ย หรืออาจจะเป็นแบบพวก snack แล้วก็พอทำงานเสร็จธัญญาก็ถึงจะทานข้าว เป็นคนไม่ชอบทานข้าวระหว่างทำงานไม่รู้เป็นไร บางทีลูกค้าก็จะไล่แบบพี่ธัญญาไปทานข้าวก่อนไหม กลัวมือสั่น ขออภัยถ้าว่าข้างบ้านเสียงดังเพราะบ้านติดกัน Good boy. กินไม่หมดนะคุณผู้ชม เดี๋ยวไปกินพรุ่งนี้ได้ เยอะ นอนนี่ได้ไหมจากพวก เออเออ จากกลัวท้องร้องน่ะ ได้เวลานอน สามทุ่มครึ่ง จากกัวนี่นอนก่อนเพื่อนเลยแล้วก็ตื่นทีหลังด้วย เกลียดจากกัวครับ You okay?
Did the electric go off today?
No. Oh, maybe yes.
Yeah, the coffee pot different.
Really?
Yeah.
Maybe. เจมบอกวันนี้ไฟดับเปล่าไม่รู้เหมือนกันไม่ได้อยู่บ้านเนาะทำงาน ตื้อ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  ตื้อ